ไว้ใช้ซ้ำก็สามารถลดขยะลงได้มากเลยค่ะหรือจะร่วมมือกับโครงการต่างๆที่ช่วยลดขยะก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่ในเกมสมินโตนะคะ วันนี้เราจะมาสอน วิธีการ
เช่น โครงการที่รับบริจาคถุงพลาสติกใช้แล้วไปทำบล็อกขนม
ขายชุดนะ วิธีการขายชุดนะโอเคเริ่มเลยนะ
โครงการที่อัดเศษพลาสติกชิ้นเล็กใส่ขวดแน่นๆใช้แทนโครงสร้างกำแพงโรงเรียน
เราจะต้องกดคำว่าโปรไฟล์นะ แล้วก็กดเครื่องหมายตรงนี้นะ
โครงการที่รับกล่องนมใช้แล้วมาทำเป็นแผ่นหลังคากันแดดกันฝนเป็นต้นค่ะ
ที่เป็นเม็ดกลมๆหรืออะไรกลมๆนะคะ
เมื่อเรานำขยะมาใช้ประโยชน์ขยะที่ถูกทิ้งก็จะลดลงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากขยะก็จะลดลงไปด้วยเช่นกันค่ะ
แล้วก็กดตรงนี้นะคะที่เป็นรูป C สีส้มๆนะคะกดลงไปค่ะ แล้วก็รอนะคะ แล้วก็
ถึงการนำขยะพลาสติกไปใช้ประโยชน์จะช่วยสภาพแวดล้อมได้
รอ รอก่อน
แต่ยังไงไม่ลดขยะพลาสติกที่สำคัญที่สุดก็คือการปฏิเสธการใช้พลาสติกตั้งแต่แรกค่ะ
ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น ของยอด ยอดนิยมนะคะ ก็จะสร้างกันเยอะนะ
รีไซเคิล พวกเรามาร่วมกันทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นดีกว่านะคะ
ก็ดูได้เลยสร้างได้หมดนะ ก็ต้องขอมาเลือกก่อนว่าจะสร้างอันไหนนะ โอเค เลือกก่อน เลื่อน
ถ้าคุณต้องเลือกว่าใครคือต้นหาชีวิตของคุณตลอดกาล
เลือก เลือก เลือกไปเรื่อยๆนะคะ
คุณจะเลือกใครไว้
เลือกไปเลย
ถ้าคุณเลือกเขา
เจออะไรที่อยากทำแล้วก็กดอันนั้นไปเลยนะ
ผมจะไป
แต่ต้องรอด้วย
ผมจะไปจริงๆนะ
รองเท้าก็มีนะคะ ว้าว รองเท้านะคะ เครื่องประดับก็มี ค่ะ เอานี้นะคะ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เอาอันอื่นนะคะ แล้วกดนี้ ไปหลายครั้งเกินไปมันก็เลยจะขึ้นแบบนี้นะคะ งั้นเราต้องกดใหม่นะคะ กดใหม่ก็ไม่เป็นไรนะ ต่อไปนะคะ สมมุติเราจะเอาเป็น เสื้อ ตัวนี้นะคะ สีเหลืองนะคะ กดลงไปนะคะ แล้วก็รอค่ะ รอจนกว่ามันจะขึ้น นะคะ โอเคค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะก็ต้องรอจนกว่ามันจะขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นแล้วนะคะ แต่ขึ้นยังไม่ครบ อ่า ขึ้นครบแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีทำนะคะ เราจะต้องกดนี้นะคะ ที่เป็นรูปดินสอนะคะ กดลงไปค่ะ แล้วก็กดอันที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือดาวน์โหลดนะ ถ้าทุกคนดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ ทุกคนกดคำว่า Gallery นี้นะคะ เพื่อการไปดูนะคะ เอ่ม ยังไม่เข้านะคะ งั้นก็
ต่อนี้ไม่ว่าผมคิดถึงคุณแค่ไหน
ไปดูก่อนเนาะ
อยากเจอคุณแค่ไหน
โอเคค่ะ กดนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่เข้าเราก็กดรูปภาพนะคะ แล้วก็เป็นนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ชุดผีเสื้อนะคะ แค่นี้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะต้องกดผ่านไปเลยนะ กดผ่านไปแล้วก็จะขึ้นหน้าตาเลยเนาะ กดเลย ก็จะขึ้น เราก็จะไปพิมพ์ชื่อกัน โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเลือกราคานะ ต่อไปนะคะ มาช่วยกันเลือกดีกว่าว่าจะเอาเป็นราคาเท่าไหร่ดี หนึ่งเพชรดีเป้าทุกคน โอเคค่ะ เรายอมค่ะ หนึ่งเพชรนะ โอเค กดบันทึกเลยนะ บอกเลย ตอนนี้นะ ถ้ามันไม่เข้านะ ก็กดกากบาทนะคะ แล้วก็กดไอเทมของฉัน แล้วก็จะมีชุดผีเสื้อสีเขียวขึ้นมานะคะ ซื้อได้เลยนะ หมวกน้องหมี ถ้าให้บอกก็จะซื้ออันไหน ก็บอกว่าให้ซื้อสองเพชรนะ เพราะว่าอันที่สิบเพชรนะคะ มันก็เหมือนกันนะคะ สองอันนี้เหมือนกันเลยนะคะ อย่าไปกดผิดนะ กดผิดไปซื้อสิบเพชรนะคะ หมดเพชรแน่ บอกเลยนะคะ โอเคค่ะ จบคลิปวิธีสอนขายชุด